ค่ะนี่ถือเป็นครั้งแรกในรอบ ห้าสิบสาม ปีของการก่อตั้งสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนที่ผู้นำประเทศสมาชิกไม่สามารถเดินทางมาประชุมร่วมกันได้ค่ะเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะคะซึ่งในที่ประชุมก็มีการเสนอทางออกหลักๆอยู่ ห้า ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกนะคะคือการตั้งกองทุนอาเซียนนะคะเพื่อรับมือกับการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยจัดสรรเงินที่มีอยู่แล้วเท่าที่สามารถตกลงกันได้นำมาใช้ในการรับมือกับการแพร่ระบาดค่ะเช่นการจัดซื้อชุดตรวจอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะนอกจากนี้ยังรวมถึงการศึกษาวิจัยเพื่อคิดค้นยาและวัคซีนให้อาเซียนสามารถพึ่งพาตนเองได้ในระยะยาวการสร้างคลังเก็บยาฉุกเฉินค่ะแบ่งปันทรัพยากรระหว่างกันร่วมกันอำนวยความสะดวกด้านการขนส่งสินค้าการผ่านพิธีการศุลกากรและการค้าชายแดนระหว่างกันเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์และสินค้าที่จำเป็นในช่วงวิกฤตอย่างเพียงพอและทันท่วงทีรวมถึงการถอดบทเรียนและประสบการณ์จากการรับมือกับโควิด สิบเก้า เพื่อเตรียมพร้อมกับความท้าทายต่างๆที่อาจคุกคามชีวิตของประชาชนในอนาคตค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้อาเซียนก็ได้เริ่มการหารือและก็สร้างกลไกเพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้วนะคะในการประชุมระดับรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านสาธารณสุขของอาเซียนโดยผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เช่นกันค่ะเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมามีการสร้างเครือข่ายศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินอาเซียนเพื่อสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุขเรียกสั้นๆว่าอาเซียน อี โอ ซี Network ค่ะ ซึ่งเครือข่ายนี้นะคะจะทำหน้าที่ประสานงานในการแบ่งปันข้อมูลการแพร่ระบาดรวมถึงองค์ความรู้ในการรับมือการเฝ้าระวังการดูแลรักษาผู้ป่วยและสร้างกลไกป้องกันการแพร่ระบาดร่วมกันระหว่างประเทศสมาชิกโดยมีการทำรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดในอาเซียนทุกวันค่ะ ด้านนักวิชาการที่เชี่ยวชาญเรื่องอาเซียนมองว่าการดึงญี่ปุ่นและเกาหลีใต้มาเป็นพันธมิตรเพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะว่าอาเซียนนั้นจะได้เรียนรู้ความสำเร็จค่ะ
ผมผมคิดว่าตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ เพราะว่าเกาหลีญี่ปุ่นนะครับ ถือเป็นโมเดลของการควบคุมโรคระบาดที่ ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ แต่ในกรณีของอาเซียนซึ่งเป็นประเทศเล็กๆเนี่ยโมเดลของเกาหลีใต้โมเดลของญี่ปุ่นน่าจะน่าจะดีกว่านะครับการประคุมประสิทธิภาพเรื่อง social distance ของญี่ปุ่นเนี่ยถือว่ามีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ เพราะว่ามัน social distance ได้โดยที่ไม่ได้กระทบชีวิตความเป็นอยู่ ในขณะที่เรื่องของการคัดกรองเรื่องของการตรวจสอบผู้ติดเชื้อของเกาหลีใต้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็มีโมเดลที่น่าสนใจมาก ตรงนี้ถ้าเราสามารถที่จะเรียนรู้เทคโนโลยีเรียนรู้โน้ตฮาวระหว่างกันได้
อืม
ก็จะยิ่งทำให้อาเซียนมีกลไกในการรับมือกับโรคระบาดที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะอาจารย์ปิติยังมองด้วยนะคะว่าสิ่งที่สำคัญพอๆกับการควบคุมการแพร่ระบาดคือการฟื้นฟูเศรษฐกิจซึ่งประเทศอาเซียนนั้นควรจะร่วมมือกันฟื้นฟูเยียวยาเศรษฐกิจเพื่อบรรเทาความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดควรจะทำไปด้วยกันค่ะแล้วก็ไม่ควรที่จะทิ้งประเทศใดประเทศหนึ่งเอาไว้ข้างหลังค่ะ